สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ เราจะพาไปดูว่าใครมาเยี่ยมบ้านเรานะคะ เราจะพาไปดูนะคะ เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นใครมา ได้ยินเสียงรถตั้งแต่อยู่นู่นยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะ ไปใส่ว่าคน สวัสดีครับไม่ได้เห็นโดนขี้นอน
อ้วนแล้วพี่ <laughs>
ขี้นอน อ้วน อ้วนเลยไม่อ้วนแล้ว มันเป็นกับเสื้อที่เราใส่ ใช่ไหม เป็นไงคะเจอดราม่า
แล้วว่าอะไรอะพี่
<laughs> ดราม่าที่ว่ายกดำ
ไม่รู้
ดราม่าด่ากลับทำไมปิดไว้ล่ะ มันไม่ได้เปิดเนาะ ฮะ
จะโดน50,000
เอาทำไมถึงว่าเราโดน50,000
ก็เขาออกไม้ออกจับนี่พี่ที่สายไฟสปอตไลท์อะ
เอาแล้วจะทำไหมนี่
ทำ
ทำนะคะ เบาะข้างซ้ายนั่งเมียไม่เห็นเมียไปนั่งเลยทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดได้พี่ ไม่มีอะไรนะ
นี่นะไม่มีอะไร ดูรถนะคะไม่มีอะไร รถ รกมากเลยนะคะไม่รกหรอกเขารู้ว่าเขาจะมาเขาต้องเก็บรายละเอียด แมนบอก เก็บรายละเอียด เดี๋ยวสาวนุ่นดาหัวนะคะ จะไปวิ่งไหนนี่
นั่นแหละพี่กับนุ่นอะ
ไปวิ่ง เอาทำไมไม่ได้ไปวิ่งกับพี่กับลุงกับอากับ ไม่ไปวิ่ง กับพวกพี่ๆโทรหนึ่งแล้วบอก
ยังไม่ได้ไปก็กลับบ้านก่อนอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านกลับบ้านมากี่วันแล้วนี่
ก็กลับเมื่อคืนเองพี่
เพิ่งกลับเมื่อคืน
ถึงเมื่อคืน
อ๋อ จะไปวิ่งกินกับสาวนุ่นดัมซิ่งเดี๋ยวเราไปดูรถสาวนุ่นดัมซิ่งมีปัญหานะ
จริง
มันขึ้นยังขึ้นไหมไหน เออ
เฮ้ยเขายังไม่ได้ลงหัว
รุ่นไม่เคยเช็ค
เห็นไหมมันขึ้น13
จะบอกว่าเหยียบแรงไม่ได้นะคะมันจะหัก
ไลน์มันก็แบบ
มันขึ้นอะไรไม่รู้หรอก พี่นกว่ารอดู เสียนกบอกว่ารอดู
มันขึ้น 13 กิโลเมตร
ฮะ
มันขึ้น13กิโลเมตร
มันจะไปไหวบ่
ไม่ไหวเขาบอกว่าพี่นกเป็นอะไรพี่นกก็ไม่บอกค่ะเดี๋ยวลอง
มันขึ้น13แล้วมันลดลงแล้วนะคะ เป็นยัง รถ
ฮะ
<laughs> มันเคาะได้
โอ้ หนามากเลย
ก็ของนอกไง มันไม่ใช่ของไทย
ดูของผมมาจับผิดได้เลยของไทย
อันนั้นของไทย อันนี้ของนอก ของพี่โบก็ของนอกเหมือนกัน
เสียดาย
ไอคันสีชมพูนะก็ของนอก แต่ที่ขายไปกับรถนะของไทย เพราะว่าตอนที่ชนมันเบี้ยวหมดแล้ว แต่เอาเก็บไว้อยู่นะ เก็บไว้บนยุ้ง เผื่อเอามาเคาะเอา
เสียดาย
ใช้ได้ทำไม
แตกเลย
จะเป็นไรเออ
หลายบาทนะเนี่ย
มันจะเป็นไร ก็มันยังไม่เสียหายเท่าไหร่
ทำยังไงเป็นงั้น
อย่าพูดให้เขา เดี๋ยวเขาว่าเรา เดี๋ยวเขาว่าเราคืน <laughs> เราอย่าไปพูดให้เขานะว่าเราคืน ไปกลับเอาบ่ ไม่ได้นอน ไปวิ่งกับนุ่น
นอนไหน ก็ไปกลับได้แล้วพี่
บ่
วิ่งกี่วันเอง2 วันนะ
2 วันเขา
เสร็จงานแล้ว
ค่อยไปนู่น เหนื่อยไหม แล้วผลเลือดออกยัง
ยังแต่มันหายแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นไร
อ้าว ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ก็หมอเขาบอกว่าส่วนมากตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรมันก็ไม่ได้เป็นไร ส่วนมากที่ตรวจทุกคนอ่ะส่วนมากเป็นมาส่วนมากก็จะเป็นเหมือนกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวเองกินข้าวตรงเวลาไหม
กินตรงแต่ว่ากินแล้วนอนเลยกินเป๊ปซี่ด้วยแต่อันเนี้ยเลิกผมเลิกกินแล้วอ่ะ
กินเป๊ปซี่ไหม อ๋อ เลยเลิกได้ก็เลิก แล้วไอ้ที่ว่ากินแล้วนอนเนี่ย คือกินตอนเย็น
กินตอนเย็นกินแล้วก็นอนเลย
อ๋อ มันไอ้นี่
ตอนเที่ยงตอนเช้ากินแล้วก็ขับรถเนาะพี่มันไม่ได้เดินไม่ได้อะไร
เออ มันไม่ได้ มันไม่ได้
ไม่ได้ย่อย
มัน ไอเนี้ยข้างล่าง เออ ทำไงได้แล้วเนาะ สิได้ไปบ่นี่
มันก็หายไม่เป็นไรแล้ว
สิได้ไปบ่รถสาวนนท์นี่
ดูครับรถไม่เคยทิ้งครับ
<laughs> ดูบ่นนะคะ มีคนบ่น <laughs> กลับมาเช็ดให้หน่อยวะ
ถ้าผมแบบขับนะอกเงาทุกวัน
ไหนไปดูดิ เราไปดูรถ
นี่
เราไปดูรถเงานะ
<laughs> แต่มันจะกระจกมันจะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่
ดูคนเงานะ ดูคนเงานะ ดูรอยคนเงานะ <laughs> ดูรอยนะ ไปรู้เอาอะไร <laughs> โอ้ย กล้องไม่โฟกัสนะคะ ดูบาดแผล อันนี้มันบาง เนี่ย
บางพี่ดู
ฟังอ่ะ เนี่ยนะคะมันบาง มันเป็นของไทยนะ สั่งได้ที่ พวกโบสั่งอ่ะ มันมีแบบนี้
PCY ใช่ไหม
PC ใช่ เขามี แต่ ของนอกต้องสั่งกับร้านรถที่เราเอามาอย่างเท่านั้น บ่ได้แท้ๆบ่ได้ไปแท้ๆรถนี่ <laughs> บ่ได้ไปอีหลี สรุปมันเป็นอะไร มันกำลังสแกน <laughs> กำลังสแกนนะ
มันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันภาษาอะไรวะ
ภาษาจีน
อืม
มันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น เราไปดูรถสาวนนท์นะ หลังจากที่เราดูรถผู้บ่าวนนท์ไปแล้ว
ระบบไอ้เหี้ยอะไรวะไหนวะ
โอ้ รถเรืออะไรนี่
ตรวจสอบเหี้ยอะไรวะ วู้
ทำได้ไหม
เดินไม่ทัน
กดค้างว่ะ คล้ายๆถ่ายรูปไว้
หาอยู่ อืม
เจอยัง
ไม่หา นี่ มันไม่ชัดอ่ะมันก็ไม่เคย
เราต้องถ่ายรูปนะคะ
โอ้
โทรศัพท์แม่อะมีที่แปล
อันนี้ก็เปลเหมือนกันเนี่ย
บ่
เออ อันนี้ชัด เนี่ย ไม่ขึ้นให้ มืดลาย
ยับอยู่โอเค
เยอะ เนี่ยพอถึง
13 กิโล วันจันทร์ ฝั่งนู้นวันจันทร์
เออมันก็ขึ้นวันจันทร์เลยเนาะใครจะไปรู้ตัวจะไปรู้ตัว
<laughs>
เนี่ยพอไอตัวนี้มามันก็ไม่สแกนไอโทรศัพท์ มืดลาย โอ้
ข่อยว่าบ่ได้ไปดอกพี่น้องเฮ็ดงานมื้อนี้น่ะ สิ
ไงวะ
อย่าโยกวะ <laughs>
โอ้
อุพายุเข้าอ่ะ
ตัว
พายุเข้าอุบลอ่ะ
เขื่อน
แพพัทยาน้อยอ่ะ
เขื่อนสิรินธรอ่ะ
เออ
คนไปไม่ดูพายุบ้อไหม
เขื่อนสิรินธรน่ะเองเอ้ย หลัวแพไอ้พวกที่แกอยู่ไอ้พัทยาน้อยน่ะ
ไม่ขึ้น อู้
โหลดแอปแปลป่ะตู
เออแอปแปลนี่แหละ
ไอ้แปลรูปภาพอ่ะ ว่าจะไปกลับบ้านไป ฝนตกอีกแล้วอุบลจ้า บ้านเราฟ้าร้องดึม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 
ฟ้าผ่าตกใจใช่ไหม
หาย ฝนไม่ตกนะ แต่ฟ้าผ่า
เห็นจะตกสะเอะเลย มันแค่อะไร
ขึ้นไหม อะไรนั่นอ่ะอ่านว่าอะไร
การตรวจสอบสูญญากาศเนี่ยอะไรวะปรับ อันเนี้ยไม่ใช่
อะไรปรับ
อันเนี้ยรู้อยู่
ไอ้ปะติ้งติ้งน่องนั่นน่ะ ข้างบนนั่นน่ะ
นี่อันเนี้ยพอมาถึงตัวเนี้ยมันไม่สแกนเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
เออ อันนั้นภาษาอะไรวะ ก็ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย อันสิไปเบิ่งก่อนมันแปลว่าหยังค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ